สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับ BNX2 นะครับสำหรับคลิปวันนี้นะทุกคนผมก็จะมาอัปเดตนะครับผมแนะนำโปรเน็ตฟรีของเครือข่าย DTAC นั่นเองนะครับสำหรับใครนะครับผมที่สนใจอยากสมัครเน็ตนะครับผมของเครือข่าย DTAC อยู่นะครับผมสามารถนะครับผมดูคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับทุกคนผมก็มาอัปเดตให้กับทุกคนเลยนะครับ ก็นะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูนะครับผมโปรอินเทอร์เน็ตตัวแรกกันได้เลยนะครับ นี่นะครับผมเดี๋ยวผมก็จะขึ้นนะครับผมเป็นรหัสโปรไว้ให้ตรงนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจตัวไหนสามารถกดรับสิทธิ์ได้เลยนะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็มีมาให้ทั้งหมดนะครับผมอยู่ที่ 8 ตัวเลยนะครับอัปเดตใหม่เลยนะครับทุกคนสำหรับใครนะครับผมที่สนใจนะครับผมกดได้เลยนะครับผมต้องแนะนำนะครับผมต้องบอกทุกคนไว้ก่อนนะครับว่าแนะนำให้กดสมัครทุกตัวนะครับผมอาจจะมีนะครับตัวเก่าและตัวใหม่นะครับก็ลองนะครับผมกดสมัครกันดูให้ครบเลยนั่นเองนะครับผมคลิปวิดีโอนี้มีทั้งหมด 8 ตัวนะครับ เราไปดูตัวแรกกันนะครับผมสำหรับตัวแรกนะครับกดดอกจัน103ดอกจัน1ดอกจัน9ดอกจัน1สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับอินเทอร์เน็ตนะครับผมให้มาอยู่ที่1กิกนะครับสามารถใช้งานนะครับผมนานสูงสุดก็คือ1วันนั่นเองนะครับตัวนี้นะครับผมลองกดสมัครกันดูได้เลยนะครับเป็นเน็ตแบบไม่ลดสปีดด้วยนะครับเล่นได้ทุกแอปเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวถัดไปนะครับเราไปดูตัวที่2กันบ้างนะครับตัวที่2กดดอกจัน444ดอกจัน9สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับผมให้อินเทอร์เน็ตมาอยู่ที่1กิกเหมือนกันนะครับสามารถใช้งานได้นะครับทุกคนอยู่ที่1วันหรือว่า24ชั่วโมงเลยนะครับลองกดสมัครกันดูได้เลยนั่นเองนะ ถัดไปนะครับผมก็จะเป็นตัวที่3นะครับสำหรับตัวที่3นะครับผมกดดอกจัน103ดอกจัน2ดอกจัน9ดอกจัน1สี่เหลี่ยม สำหรับตัวนี้นะครับทุกคนก็จะเป็นนะครับผมอินเทอร์เน็ตนะครับผมแบบไม่อั้นไม่ลดสปีดนะครับสามารถนะครับผมเล่นโซเชียลทั่วไปได้นะครับผมพวก Line Facebook หรือว่าแชทต่างๆเนี่ยนะครับไม่อั้นไม่ลดสปีดนะครับทุกคนเป็นเวลานะครับผมอยู่ที่1วันนะครับหรือว่า24ชั่วโมงเลยนั่นเองนะลองกดสมัครกันดูได้เลยนะครับถัดไปนะครับผมเราไปดูตัวที่4กันบ้างนะครับตัวที่4กดดอกจัน103ดอกจัน3ดอกจัน9ดอกจัน1สี่เหลี่ยมตัวนี้นะครับผมอินเทอร์เน็ตนะครับผม ให้มานะครับผมแบบไม่อั้นไม่ลดสปีดนะครับสามารถนะครับผมใช้งานได้อยู่ที่1วันนะครับผมสำหรับเลยนะครับผมเหมาะเลยนะครับพวกดู YouTube ฟังเพลงนะครับผมเล่นได้เลยนะครับถัดไปนะครับผมตัวที่5นะครับ สำหรับตัวที่5กดดอกจัน103ดอกจัน8ดอกจัน9สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับผม เป็นอินเทอร์เน็ตนะครับผม500 MB นะครับสามารถใช้งานได้นะครับทุกคนก็คืออยู่ที่1วันนะครับผมลองกดสมัครกันดูได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวที่6กันบ้างนะครับ ตัวที่6กดดอกจัน104ดอกจัน480สี่เหลี่ยม นี่นะครับผมตัวนี้นะครับผมให้อินเทอร์เน็ตมา 500 MB สามารถใช้งานได้อยู่ที่ 1 วันนะครับ เดี๋ยวถัดไปนะครับผมเราไปดูตัวที่ 7 กันบ้างนะครับ ตัวที่ 7 นะครับผมกดดอกจัน 222 ดอกจัน 48 สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับผมอินเทอร์เน็ต 10 กิกสามารถใช้งานได้นะครับทุกคนอยู่ที่ 7 วันเองนะครับ ลองกดสมัครกันดูได้เลยนะเดี๋ยวถัดไปเราไปดูตัวสุดท้ายกันบ้างนะครับผมสำหรับตัวที่ 8 นะครับ ก็กดดอกจัน 103 ดอกจัน 99 สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับอินเทอร์เน็ตให้มา 10 กิกสามารถใช้งานได้อยู่ที่ 30 วันหรือว่า 1 เดือนเลยนะครับ ตัวนี้คุ้มที่สุดแล้วนะครับ ทุกคนลองกดสมัครกันดูได้เลยนั่นเองนะครับ เดี๋ยวถัดไปนะครับผมเราไปดูวิธีการรับอินเทอร์เน็ตนะครับผมในแอปของ DTAC กันบ้างนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่มีแอปนะครับผมแนะนำให้ไปดาวน์โหลดมาก่อนเลยนะครับผมเสร็จแล้วก็มากดที่แพ็กเกจตรงนี้นะครับทุกคนนี่นะครับทุกคนแล้วก็จะเห็นตรงนี้นะครับผมโปรสุดคุ้มเฉพาะคุณนะครับสำหรับตรงนี้นะครับผมสามารถมากดรับสิทธิ์ได้นะครับทุกคนเห็นไหมครับแอป DTAC นะครับผมเขาก็ให้กับเราโดยตรงเลยนะครับผมโดยการกดรับสิทธิ์ตรงนี้นะครับสามารถนะครับผมเข้ามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับผมแล้วก็ข้อกำหนดนี้นั่นเองนะครับใครนะครับผมที่มีนะครับผมแอป DTAC สามารถมากดรับได้เลยตรงนี้นะครับนี่นะครับทุกคนคำว่ารับสิทธิ์นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ใหม่นั่นเองนะครับ